สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะอยู่กับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ว่าจะอัน ไปซ้อมแต่ว่าเพิ่นเลื่อนซ้อมนะพี่น้องคะเป็น2 ทุ่มเหมือนเดิม ก็เลยจะมารดน้ำต้นไม้พี่น้อง กำลังทำกับข้าวให้เด็กหน่อยจะพท่านตื่น เอ็มจิมจังก็ตื่นแล้วนะเอมี่วันท่านตื่นเอมี่นอนนะคะคือว่ามาชมต้นใหม่ก่อนพี่น้องคะเพราะว่าข้างหมอไว้ในบ้านข้างหมอต้มแกงจืดฟักจะกินแกงจืดบักฟักบ่ต้องใส่หยังลาลาแล้วก็สิผัดผักบุ้ง แล้วบอกก็สิ ผัดถั่วงอกใส่เลือดสิน้องเพิ่งมากินเนาะเดี๋ยว พามาชมอันนี้ก่อนนะคะทุกคนครับปลูกไว้บ่รู้จะติดบอเด้อ ปลูกไว้ไม่รู้จะติดไหมนะคะยางบนฟังผิดน้ำแดดลำดีลำไรแล้วคำแล้ว มือตืบ อันนี้อย่าตายนะเนี่ย พาอีตูซืนไปแล้ว ก็อย่างแต่มันตายปลาแม่พี่น้องปลูกไว้ถ้ากินมันแบบว่า อ๋อใครติดน้ำนะ ปลูกไว้ไว้ถ้ากินนะพี่น้องมันบ่ได้ซื้อนะ ผักอีตูก็ ไม่ตายนะนี่มันผักอีตูอันนี้ ผักอัน ผักกระแยงเนี่ยก็บ่ตาย นี่พี่น้องผักกระแยงก็บ่ตาย แล้วเพิ่งหัวจะปักเสียบแครอทลงไปเมื่อวานเมื่อก่อน อันนี้ผักหัวไชเท้านี่เป็นบ่เกิดแล้วนะหัวไชเท้านี่ แต่มันขาดน้ำขาดน้ำนะพี่น้อง เอามันก็ หัวน้ำต้นไม้แล้วนะครับพี่น้องทุกคนก็จะทำกับข้าวนะน้ำแกงจืดฟักนะผมก็จะต้มฟักกับแครอททำมันสุกก่อน พอมากินเปื่อยๆนะจะไม่ใส่ กุ้งใส่อะไรเลยนะครับมีไก่อยู่แต่ไม่ใส่มีหมูอยู่นะทำภาษาพี่น้องก็จะกิน แบบสดใส่เส้นล่าๆสินะ แจ่วปลาแดกค่ะ ผักเคียงเอียมนี่ ผัดผักบุ้ง ไฟกับบ่แจ้งบ่แจ้ง แซ่บสุด นะคะพี่น้องทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงเขาก็คือกินกับอัน ผัดผักบุ้งนะคะผัดผักบุ้งแล้วก็จะเป็น ต้มเป็นแกงจืดฟักนะคะพี่น้องค่ะน้องเพิ่งก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเอมี่กับเจมจังไปซ้อมนะน้องเพิ่งจะนอนอยู่บ้านเนาะพี่น้องน้องไม่ได้ซ้อมนะทุกคนอาจจะหลังจากได้เพิ่นซ้อมแล้ว นะคะ จังสี่เข้าไปนะคะพี่น้องบอกเข้าไปก็คือไปนั่งถ่ากับประเทศอีหยังเนาะก็น่าจะแกะเพลงรอดีกว่านะคะพี่น้องค่ะ ปีนี้นะคะ FC ทีมงานเสียงอีสานนะคะอะไรกับ FC ผึ้งน้อย FC ผึ้งน้อยเจมจังน้องเอมมี่นะคะค่าตั้งกล้องขอไปใส่นอนเดี๋ยวไปค่าตั้งกล้องเบอร์หนึ่ง อ่ะมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะอุ้ยหัวกระไรหัวก็เป็นฟูๆนิดนึงนะคะ น้องเพิงกะทางปีนี้นะคะทุกคนค่ะทางทีมงานเสียงอีสานนะคะทางวงเสียงอีสานนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นกะได้ เห็น ความสามารถนะคะ ของน้องผึ้งเพิ่นก็จะมอบหมายอันนั้นอันนี้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องผึ้งก็จะไม่ทำให้ผิดหวังนะทุกคนนะ ปีนี้มีเพลงนะคะ ร้องเดี่ยวคือกันนะคะ ขึ้นเทิงเวทีก็คือได้ขึ้นฉากขึ้นอันนั้นอันนี้ด้วยพี่น้องคะ เป็นเพลงที่เพิ่นมอบให้นะคะ น้องผึ้งก็จะทำให้มันเต็มที่ที่สุดพี่น้องคะ จะบ่พลาดแน่นอน เพราะเป็นเพลงที่น้องผึ้งถนัดด้วย แล้วก็เป็นในแนวเพลงสไตล์แบบว่าที่ผึ้งเคยเฮ็ดนะคะ เรื่องชุดเรื่องหยังบ่ต้องเว้าถึงค่ะพี่น้องคะ เรื่องชุดนะคะ เรื่องหลายๆอย่างนะคะ ที่ทุกคนอยากเห็น ที่ทุกคนรอติดตามมานะคะ รอดูวันปีหนึ่งนะคะ ที่น้องผึ้งว่ามือไปนะ ปีกว่าๆเนาะ ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนนะคะ กลับมาสู่การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะบ่ทวงบัลลังก์นักร้องสาวสุดเซ็กซี่นะคะ พี่น้องคะ อย่างแน่นอนนะคะ เพราะปีนี้ก็กลับมา ตอนนี้กำลังจะตัดชุดนะคะ กำลังวัดหุ่นวัดไซส์อยู่ว่าจะใส่ได้อีหลีบ่นะคะ ว่าจะใส่ได้ไหมนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวแซ่บนะคะ ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 สาวเอมมี่กะพาเข้าครัว มาลงโปงปางยังมาจิจอยจังไหนจะว่าบ่เอา มันก็ไม่อยากจะจ่อยเท่าไหร่เนาะนะคะ แต่ว่าเรื่องชุด เรื่องเพลง เรื่องบทบาทนะคะ อาจจะเป็นตลกหรือเปล่า ได้ขึ้นฉากลำ ฉากใดนั่นนี่นู่นนะคะ พี่น้องคะ เร็วนี้นะคะ สิ้นเดือนกันยานี่บอกบ่แน่ใจนะ จาก 30 กันยานะคะ ก็เริ่มออกงานแล้ว งานเต็ม ตุลาในงานเต็มเดือนนะคะ ทุกคน งานกับเขาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องนะคะ ก็จะทำเต็มที่ที่สุดนะคะ พี่น้องครับ ว่าจะเป็นผลงานเพลงโชว์นะคะ บ่ว่าจะเป็นกลอนร้องกลอนลำ ยกเต้ยล่า หรือเรื่องชุดนะคะ น้องผึ้งเป็นคนที่คาดหวังกับเรื่องชุดมากนะคะ น้องผึ้งเป็นคนที่บ่ค่อยพลาดเรื่องชุดนะคะ เราก็จะจัดหนักจัดเต็มให้มันเต็มที่ สมกับที่เพิ่นให้โอกาสเฮานะคะ เราก็จะ นี่แหละพี่น้องก็จะกลับมาทวงบัลลังก์นักร้องชายสาวสุดเซ็กซี่นะคะ เพราะว่า <laughs> บ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดคือข่อยนะคะ ก็มีแต่หมอลำก็หลายพี่น้อง อยู่หั่นอยู่นี่ก็หมอลำ หมอลำเยอะ นักร้องเยอะนะคะ คุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มีแต่ศิลปินเก่งๆ นะคะ พระเอกก็มีแต่ผู้เก่งๆ โอ้ย ข่อยนอนมาหัวผมข่อยฟู พระเอกก็เก่งพี่น้อง พระเอกก็มีแต่คนเก่งๆ นะคะ พระเอกก็หลายพร้อม สาม เป็นซาวอ่ะ นักร้องเป็น 20 30 คน 30 กว่าๆ นะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ 30 เกือบ 40 นะคะ พี่น้องค่ะ เราก็จะต้องก้าวไปด้วยกันพี่น้องค่ะ สร้างผลงานให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ก็เรื่องกลอนร้องกลอนลำบ่ต้องเว้าถึงแล้วพี่น้องเนาะ เสียงอีสานก็มาในเรื่องของการลำอยู่แล้วนะคะ บทโศกบทเศร้าที่บ่ต้องว่าถึง เพิ่นก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าน้องผึ้งก็เป็นปีแรก เป็นปีที่มาหาประสบการณ์ พี่น้องคะ เป็นปีที่มาหาประสบการณ์นะคะ ยังไม่เคยลำเรื่อง ยังบ่เคยเฮ็ดในสไตล์เป็นหมอลำหมู่ เป็นหมอลำเรื่อง น้องผึ้งก็จะพยายามพี่น้อง จะพยายามนะคะ จะทำสุดความสามารถนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่า มันจะเป็นไปจั่งใด มันจะรอดบ่ มันจะไหวไหมนะคะ เพราะปีนี้กับทีมนักร้อง ทีมตลก แดนเซอร์เยอะมาก แดนเซอร์น่าจะ 100 คนได้แล้วตอนนี้ แดนเซอร์ก็น่าจะ 100 หลายกว่าปีเมื่อกี้นี่มั้ง ถ้าจำบ่ผิดเด้ เยอะนะคะ แดนเซอร์เยอะ นักร้องก็หลาย เข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง นักร้องก็เข้ามาเยอะ ทีมตลกก็เป๊ะนะคะ ปีนี้น้องผึ้งอาจจะเป็นตลกก็ได้ เพราะว่าน้องผึ้งก็ชอบนะ แต่ว่าเป็นคนที่บ่มักตลกอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ชอบ บ่แม่นว่าศิลปินอันนั้นเด้ เป็นคนที่อดหัวบ่ได้ เวลาเขาเห็นเขาเจ้าเล่นตลกสิหัว สิหัวแบบเป็นเอาตายสินะ ก็เลย นี่แหละเป็นสิ่งที่หวั่นนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะคะ จะบ่เฮ็ดให้ทุกคนที่รอติดตามชมและรอให้กำลังใจน้องผึ้งเนี่ย ว่าจะเป็นจั่งใดนะคะ ถ้าติดตามเรื่องกลอนลำนะคะ ปีนี้ผมจะเต้ยกลอนหยัง ยังหาเพลงเต้ยบ่ได้พี่น้องคะ ใครที่ติดตามน้องผึ้งอยู่นะคะ แล้วว่าก็มีกลอนลำที่จะนำเสนอ เม้นไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เม้นไว้เลยนะ น้องผึ้งก็จะเข้าไปเลือกเอาว่ากลอนใดที่เพิ่นยังบ่เต้ย กลอนไหนที่ศิลปินทางทีมงานยังบ่ได้ส่งสคริปต์ ยังไม่ได้ทำอะไรหลายๆ อย่างจั่งซี้พี่น้องคะ พี่น้องก็ส่งเม้นมา ก็จะได้เลือกนะคะพี่น้องคะ ถ้าไม่มีคนส่งมา เพราะว่าน้องผึ้งก็เลือกเองบ่ได้ จริงจังกับบ่ได้ว่าทางสายหมอลำ แล้วหมอลำก็หลายพี่น้องคะ กลอนมื้อหนึ่งก็ 30 กลอน 40 กลอนจั่งซี้ มันก็เฮาก็ลำกลอนที่เขาลำเบิดแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมอลำซิ่งเนาะ เราก็ลำไปแล้ว แต่ว่าเฮายังบ่มีช้อยในการเลือกตอนนี้นะคะ ถ้ามีผู้ใดเชื่อดอก ข้อย เจ้าถ้าฟังดอก ข้อยสิร้องแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เจ้าเคยฟังบ่ วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งหั้นนะ เก็บได้แล้ว เราซื้อแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่ง ผู้ซอยครึ่งหนึ่ง อบต. ครึ่งหนึ่ง เข้าวัด 500 นี่ข้อยสิลำก่อนนี่เด้ <laughs> เจ้าบ่ส่งให้ข้อยนะคะ รอ ถามอ่านคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะ บ่จะเป็นทาง Fan page ได้ ทางยูทูบก็ได้ แล้วมันก็จะเข้าไปเลือกเบิ่งนะคะ จั่งซี้ได้แกะไว้ ตอนนี้ก็มีในใจประมาณสองสามกลอนอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่านักร้องหรือศิลปินท่านอื่นเพิ่นร้องไปหรือยัง ถ้ายังไม่ร้องแล้วมันก็จะได้ร้องนะครับพี่น้องครับ แล้วมันก็จะได้แกะ ได้เริ่มอันนั้นนะ แต่ว่าก็จะ เพิ่นอาจจะเรียกเข้าเร็วๆ นี้นะคะ เริ่มรันบนเวที เริ่มซ้อมกลอนลำต่อบทต่อกลอนกันเร็วๆ นี้นะคะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะให้บรรยากาศได้ชมดู แต่ว่าเวทีก็รอลุ้น เพราะน้องผึ้งก็ยังไม่เห็นนะคะ เวทีนี้ยังบ่เห็นว่าจะจั่งใด แต่ว่าปีนี้เวทีใหญ่มาก เวทีใหญ่แฮงลึกมากนะคะ ก็จั่งถ้าลุ้นเอานำกันคือกัน เพิ่นก็ลุ้น เดี๋ยวถ้าเพิ่น บ่มีซ้อมกลางเว็นนะคะแดนเซอร์ไม่ได้ซ้อมฮันนี่นวลเพิ่นไปเป็นแบบรัวทัดรันอย่างเดียวกลางคืนสิน้องเพิ่นจะเข้าไปถ่ายคลิปบรรยากาศพี่น้องค่ะจะไปบุกบ้านแม่นกนะคะจะเปิดอาณาจักรเสียงอีสานแล้วก็จะปูปลาฟาดงได้พี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านเล่าหันมี พืชพันธุ์ธัญญาหารพี่น้องอุดมสมบูรณ์ กกไผ่กกอันนั้นนี่นุ่นหลายหน่อหมอกหน่อไม้ บุกค่ะเพราะน้องมึงเอาแก๊สปิกนิกเอาอย่างไป ปรุงกันในป่าเลยนะคะจังในนาทีมงานเสียงอีสานบ่ว่าจะเป็นหงฟ้า บ่ว่าจะเป็นนักร้องศิลปินท่านอื่นหลายคนเกินไปเพิ่นจนจื้อซื้อบ่ได้พี่น้องข้อยจื้อซื้อเขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าเอาจื้อข้อยอยู่แต่ข้อยจื้อข้อยก็จำหน้าได้อยู่ พระเอกหลายจังซี่เพิ่นก็จื้อซื้อบ่ได้เบิดแดนเซอร์ก็ จำบ่ได้ทั้งเบิดนะคะเดี๋ยวจะไปเรียงแบบไล่ให้เบิ่งเลยว่ามีใครบ้างนะคะใครแบบเป็นพระเอกแบบว่าช้ำๆหล่อๆพอจะแบบ พอได้เตาะได้แตะได้สินะ แดนเซอร์ก็เยอะนะคะจำบ่ได้เบิดดอกแต่ว่าผู้ใดที่ได้กินเราก็สิจื้อได้อยู่ นะคะ เราก็จะจื้อได้ตัวเฉพาะตอนนั่งกินเหล้านะคะตื่นมาเราก็จะจื้อไม่ได้นะคะก็จะกินเฉพาะตอนที่ยังบ่ทันได้ซ้อมพี่น้องแต่เวลาซ้อมเอาจริงเอาจังเขาก็ต้องจริงจังกับกันกับงานคือกันเพราะว่าเราจะเรื่องการร้องการรำ เขาบ่เคยพลาดเพราะว่า เราทำเราเขาบ่ได้ว่าเขาเกเรพี่น้องแต่ว่าถ้าคิดว่ากินได้เขาก็ต้องทำงานได้ส่ำนั้นนะคะกฎของการกินเหล้าส่ำนั้นล่ะพี่น้องบ่มีหยัง นะคะเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวสิ ไล่เบิ่งเพลงก่อนว่าจะได้สิเตยก่อนนะให้มันพี่น้องจำๆมาฟอนเดานำกันเนาะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ